Long Live Love เป็นภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ดู trailer แล้วก็ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ครับ ทั้งพล็อตที่ดูแฟนตาซี มีความวุ่นวาย แล้วก็ประเด็นเนื้อหาที่นำเสนอ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถต่อกับภาพยนตร์ที่หน้าหนังดูเป็นหนังครอบครัวจ๋าๆแบบนี้ติดหรือเปล่าครับ แง่มุมต่างๆดูเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ด้วยความที่ไม่ได้ดูหนังไทยมาสักพักแล้วเนี่ยประกอบกับเรื่องนี้มีคุณชมพู่ อารยามาเป็นตัวนำด้วย ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดครับ ดูเหมือนว่าเธอจะห่างหายไปจากงานแสดงเต็มตัวสักพักหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกคิดถึงเลยครับ ผมเนี่ยโตมากับเธอจริงๆ ตั้งแต่ตีนยังเป็นฝาหอยกันเลยทีเดียว Long Live Love ก็เลยเป็นเคสบังคับสำหรับตัวเองที่ว่ายังไงก็ต้องไปดูครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาคุยถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็แล้วกัน บอกตรงๆว่านี่คือหนังที่เป็นม้ามืด แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับผมในช่วงครึ่งปีแรกนี้เลยนะครับ จะเป็นยังไงลองไปฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอย่าง opuff กันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย opuff มีโปรโมชั่นใหม่ แล้วก็เปิดตัวรสชาติใหม่ด้วยครับ กับ opuff ซีเรียลผสมครีมคุกกี้รสดับเบิลคุกกี้แอนด์ครีมครับ อร่อยไปกับ opuff ซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตและคุกกี้ครีม พร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ ซื้อ สอง ชิ้นเหลือเพียง สิบห้า บาทจากปกติ ยี่สิบ บาทครับ ซื้อครบ สี่ร้อย บาทก็สามารถแลกรับของพรีเมียมได้ด้วย ยังไงรายละเอียดก็ดูที่ description ได้เลยนะครับ Long Live Love ครับบอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาววัย สิบห้า ปี ที่กำลังอยู่ในช่วงหักเหแยกทางครับ เมตตาผู้ที่เป็นภรรยาเนี่ยต้องการจะทำเรื่องหย่ากับสติผู้ที่เป็นสามีให้เรียบร้อยก่อนจะย้ายไปทำงานที่บาหลีครับ แต่ผัวเจ้ากรรมเนี่ยดันมาประสบอุบัติเหตุร้ายแรงซะก่อน โชคยังดีที่สตินั้นรอดชีวิตมาได้ แต่ว่าเขาเนี่ยสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปจำไม่ได้แม้แต่ครอบครัวของตัวเอง การแยกทางจึงต้องชะงักไปก่อน เมตตานโมที่เป็นลูกสาวแล้วก็ลุงพีทพี่ชายของสติจึงต้องพยายามช่วยกันพักฟื้นเจ้าตัวให้กลับมาหายดี ก่อนที่ถึงกำหนดการแยกทางกัน ระหว่างการฟื้นฟูเนี่ยก็ได้มีเรื่องพิศวงเกิดขึ้น เมื่อสติค้นพบว่าการถ่ายรูปให้คล้ายกับอดีตนั้นทำให้เขาสามารถจดจำเรื่องในอดีตได้ ราวกับได้ย้อนเวลาไปดูด้วยตัวเอง การถ่ายรูปสุดอลหม่านจึงได้เริ่มต้นขึ้น แต่ทว่าเมตตาเนี่ยดูจะไม่ยินดีกับเรื่องพิสดารนี้มากเท่าไหร่นัก เพราะว่าสติที่ความจำเสื่อมนั้นนิสัยดีกว่าสามีคนเดิมของเธอมาก การที่เขากลับไปเป็นตัวเองนั้นจะดีจริงๆหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นครอบครัวของพวกเขาต้องแตกแยกกันตามเดิมหรือเปล่า เรื่องราวของสามพ่อแม่ลูกจะจบลงยังไง ครอบครัวที่แตกร้าวไปแล้วจะสามารถกลับมาประสานกันได้หรือเปล่า ติดตามได้ใน Long Live Love ครับ ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยแอบรู้สึกว่ายากเหมือนกันนะกับการเล่าเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับมันดูซับซ้อนแปลกๆตอนฟังแต่ดูจริงๆแล้วก็ไม่ขนาดนั้นครับ ตัวหนังเนี่ยมีคำอธิบายที่เป็นวิทยาศาสตร์สำหรับการย้อนความทรงจำในเรื่องนี้อยู่แม้ว่ามันอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์แค่ครึ่งเดียวก็ตามดูเกินจริงไปหน่อยก็ตามแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการรับชมแต่อย่างใดครับเพราะว่าเราเนี่ยเข้าใจได้ถึงสิ่งที่ทีมงานต้องการจะนำเสนอและลูกเล่นการย้อนความทรงจำนี้แหละครับก็คือใจความสำคัญของหนังมันถูกสร้างเอาไว้เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่มีผลต่อพล็อตและก็บทสรุปจริงๆไม่ใช่สร้างไว้เพื่อเป็นจุดขายทางการตลาดที่ทำให้หนังดูแปลกพิสดารล่อให้คนมาดูเยอะๆ อันที่จริงแล้ว Long Live Love เนี่ยเป็นหนังที่เรียบง่ายมากๆทั้งฉากแล้วก็วิธีการเล่าถ้าเทียบกับหนังไทยที่มีหน้าหนังแนวประมาณนี้จากนักแสดงแล้วก็ตัวอย่างผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสาย comedy เล่นมุกกันแบบโป๊ะปะโป๊ะปะแต่จริงๆแล้ว Long Live Love นั้นก็เป็นหนังที่ฮานั่นแหละ ตัวละครก็รับส่งมุกกันตลอดแต่ว่ามันจะเป็นฮาแบบเรียบๆครับที่เจอกันในชีวิตประจำวันซะมากกว่าเมียเอาคืนผัวแอบกัดเล่นทะลึ่งกันไปกันมาบางส่วนก็เป็นมุกที่รู้สึกว่า dark joke ตลกร้ายอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าความตลกใน Long Live Love เนี่ยมันออกจะเป็นแนวแสบๆคันๆมากกว่าจะฮากากน้ำตาไหลก็แล้วกันนะครับ เอาจริงๆผมก็ชอบแนวทางแบบนี้มากกว่านะและที่สำคัญก็คือ part ดราม่าของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันหนักหน่วงมากๆครับตัวหนังเริ่มต้นมาก็พาคนเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของความสัมพันธ์แล้วทิ้งคำถามไว้ให้กับคนดูสงสัยว่าตัวละครสติที่สูญเสียความทรงจำเนี่ยเคยทำอะไรเอาไว้กันแน่ ก่อนจะค่อยๆเฉลยเรื่องราวผ่านลูกเล่นย้อนความทรงจำครับเป็นหนังที่ต้องใช้สมาธิในการดูนิดหน่อยครับเพราะว่าทุกอย่างในช่วงแรกเนี่ยมันจะกระจัดกระจายมากๆมันจะมีทั้งความทรงจำหลักๆที่มีผลอยู่จริงๆกับเนื้อเรื่องกับความทรงจำที่เป็นแค่ทางผ่านครับ หนังเนี่ยไม่รีบร้อนพาเราไปถึงบทสรุปเลยเหมือนให้เวลาเราเนี่ยได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับตัวละครก่อนถ้าให้เปรียบกับการเดินทางก็เป็นการเดินทางที่แวะบ่อยอยู่พอสมควรช่วงแรกเนี่ยอาจจะสงสัยในความเยินเยอะของมันครับแต่พอถึงบทที่มันจะขมวดปมทุกอย่างตัวหนังก็ทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อครับ มีฉากดราม่าที่เข้มข้นหนักอึ้งแล้วก็ชวนอึดอัดใจแบบที่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ในหนังไทยเหมือนกันอย่างที่บอกไปผมรู้สึกโอเคกับลูกเล่นแฟนตาซีของหนังตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ฉากย้อนความทรงจำสองครั้งสุดท้ายนี่แหละครับที่รู้สึกว่าลูกเล่นนี้มันเจ๋งสุดยอดจริงๆไม่บอกแล้วกันว่าฉากเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ครับแต่ขอพูดถึงอารมณ์นั้นหน่อยก็แล้วกัน ฉากหนึ่งเนี่ยเป็นฉากที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นซีนการโต้เถียงระหว่างคนรักที่ดู real ที่สุดเท่าที่เคยดูมาในภาพยนตร์ไทยแล้วกันนะครับไม่ต้องมีอะไรมาบิวทั้งนั้นจู่ๆมันก็เกิดขึ้นเลยใช้ประเด็นและความรู้สึกของตัวละครที่สั่งสมกันมานานครับเป็นตัวในการขับเคลื่อน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกจุดแตกหักของความรักเนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากอะไรเล็กๆน้อยๆที่สะสมมาตลอดจริงไหมล่ะครับ อ่ะแอบดราม่านิดนึงก็คือหนึ่งในสองหมีครับเคยมีประสบการณ์ที่พ่อแม่หมีเนี่ยทะเลาะกันเองครับทั้ง dialogue จังหวะอารมณ์มันก็เป็นแบบหนังเรื่องนี้เป๊ะๆเรียกได้ว่าอินกันจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวอันนี้ส่วนตัวนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับอีกซีนเนี่ยเป็นจุดบรรจบกันของอารมณ์ที่ทั้งรักทั้งสุขครับเป็นฉากที่บ่งบอกตัวตนว่า Long Live Love นั้นเป็นหนังอย่างไรและมันต้องการที่จะส่ง message แบบไหนไปให้คนดูครับ สำหรับผมแล้วชอบทั้งความตลกโปกฮาในช่วงแรกแล้วก็ดราม่าหนักข้นในช่วงท้ายครับ ฉากที่สุดยอดพวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ได้นักแสดงที่สามารถถ่ายทอดมันออกมานักแสดงนำทั้งสามคนเนี่ยเล่นดีทั้งหมดครับคนลูกอย่างคุณรีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองครับผมเนี่ยไม่เคยเห็นผลงานเธอมาก่อนแต่ในบทนโมเนี่ยเธอโดดเด่นมากครับมีความแก่นแก้วน่ารักเวลาพูดจาก็มีเสน่ห์ไร้ความเคอะเขินเป็นธรรมชาติสุดๆครับไม่จมหายไปเมื่อต้องอยู่ฉากเดียวกันกับรุ่นใหญ่อย่างคุณซันนี่แล้วก็คุณชมพู่ครับเอาจริงๆผมคิดว่าเธอสามารถเป็นตัวหลักในภาพยนตร์ได้เลยส่วนคุณซันนี่ครับดูเผินๆเนี่ยเหมือนพี่แกเล่นเหมือนเดิมเป็นคนหน้าตากวนๆเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ครับซันนี่ในบทสติเนี่ยเหมือนแบ่งออกเป็นสอง character ครับแถมแต่ละ character เนี่ยก็ยังมีลำดับ layer ความซับซ้อนของนิสัยไปอีก สติที่เป็นตัวเองมากๆทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณดิบแม้จะมีสันดานเลวๆแต่ก็มีด้านที่เปี่ยมไปด้วยความรักครอบครัวในแบบของเขาเองครับ กับสติที่ว่างเปล่าได้แต่มองย้อนกลับไปหาตัวเองในด้านที่ดีและแย่เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจครับเห็นถึงการเปลี่ยนผ่านของตัวละครแล้วก็ตระหนักรู้ผ่านมุมมองที่แตกต่างในแง่การเขียนเนี่ยผมชอบตัวละครสติมากจริงๆครับแต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของการแสดงเนี่ยไม่มีใครเกินคุณชมพู่อารยาในเรื่องนี้ครับบทบาทของเมตตาครับภรรยาแล้วก็คุณแม่ที่ต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเอาไว้มีฉากที่ต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะมากๆเธอตะโกนกรีดร้องแล้วก็ร้องไห้เยอะสุดๆครับฉากน่ารักน่ารักก็มีซึ่งเธอเอาอยู่ได้ทั้งหมดครับตั้งแต่ดูคุณชมพู่มาตั้งแต่เด็กนะครับผมชอบเธอในหนังเรื่องนี้มากที่สุดแล้วนะครับ เป็นการแสดงที่โดดเด่นมากจริงๆสำหรับผมแล้วขอแค่มีบทที่ดีๆ dialogue ที่เข้าปาก performance ของคุณชมพู่เนี่ยก็สามารถอยู่ในระดับสากลได้สบายๆครับ ต้องบอกตรงๆครับว่าผิดคาดอยู่เหมือนกันสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้จากที่ดูตัวอย่างแล้วเฉยๆเนี่ยออกไปทางไม่อยากดูด้วยซ้ำกลายเป็นรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ฉลาดในการออกแบบการแสดงที่น่าประทับใจแล้วก็ message ที่ทรงพลังชวนให้ครุ่นคิดครับ เข้าถึงได้ง่ายไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของความสัมพันธ์ก็ตาม เก้าเต็มสิบ จากหมีมูฟวี่ครับอาจจะมีขลุกขลักอยู่บ้างครับโดยเฉพาะกับความต่อเนื่องของฉากแต่ถ้าเกิดว่าผ่านมันไปได้ก็จะพบกับบทสรุปที่น่าพึงพอใจครับหนังยาวเหมือนกันสองชั่วโมงสิบห้านาทีแต่ผมไม่เบื่อเลยครับตัวหนังเนี่ยมีฉากขำขันเพลินๆเพราะให้เราเนี่ยเกาะไปกับมันได้ตลอดครับแม้ว่าตัวหนังจะไม่ได้มีฉากเดินทางไปที่ไหนเลยแต่ Long Live Love นั้นให้ feel หนัง road trip ครับเป็นการเดินทางที่สำรวจความสัมพันธ์ระหว่างกันจุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรพบเจออะไรระหว่างทางที่ทำให้ความรักของสองคนนั้นเปลี่ยนแปลงไป และการเดินทางครั้งนี้จะพาคุณไปถึงจุดไหน ต้องหาคำตอบด้วยตัวเองกันแล้วแหละครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น บทสรุปความรักของสติและเมตตาจะเป็นยังไง ชวนซาบซึ้งแค่ไหน พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับ กับ Long Live Love ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ